Honda CRV สองจุดสี่ อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบแปด ไฟหน้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะ ออกแบบมาได้อย่างสวยงามและลงตัวนะคะ มือถือของมาเยอะๆเนาะ เราไม่สามารถกดปิดได้นะคะ เราก็ใช้ในการเตะเปิดนะคะ หรือว่าเตะปิด สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ คันนี้ ระบบแอร์ เป็นระบบ iDuo Zone นะคะ เราสามารถปรับแยกซ้ายขวา เบาะที่ตัวนั่งนะคะ จะเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่วงเซลล์ช่วยขายรถนะคะ กับเซลล์ตูน by TK Good Car วันนี้ตูนจะนำรถอะไรนะคะ มานำเสนอกับลูกค้ามาดูกันได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะสาวก Honda นะมาอีกแล้วต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันนี้ตูนจะนำเสนอเป็น Honda CRV สองจุดสี่ อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ มาดูสีของน้องกันนะคะ สีรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะมองว่าเป็นสีดำเนาะแต่จริงๆเขาเป็นสี Dark Olive Metallic นะคะ หรือเราจะเรียกว่าสีเขียวมะกอก สีเขียวเขาจะออกเป็นสีเขียวเข้มเข้มออกดำเลยนะคะ คันนี้เป็นสีพิเศษสำหรับรถรุ่น CRV สองจุดสี่ อี แอล ขับสี่ตัวท็อปนะคะ จะเป็นสีพิเศษที่ทำมาไม่ได้เยอะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ต้องการสีนี้ต้องทำการ back order เข้าไปถึงจะได้เนอะอ่ะถ้างั้นเรามาดูกันว่าน้องเขาออกแบบมายังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ไฟหน้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะ ออกแบบมาได้อย่างสวยงามและลงตัวนะคะ คันนี้ เราก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งแต่งด้วยตัวโครเมียมสีเงินตัดกับสีตัวรถ มาค่ะ เรามาดูกัน ตา Honda ชัดเจนนะคะ คันนี้แบรนด์ Honda สนใจคันนี้แนะนำนะคะ แม็กนะคะ ล้อแม็กเขานะคะ ล้อเป็นล้อ สิบแปด นะคะ ยางใหม่ปีใหม่เลยนะคะ พร้อมใช้ไม่ต้องห่วงเลย คันนี้สวยงามมาก ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฝังอยู่ในกระจกมองข้างมาพร้อมด้วยนะคะ Honda Lane Watch นะคะ เราจะช่วยเรื่องมุมอับ เวลามีรถเตือนมุมอับที่เรามองไม่เห็นเขาก็จะเตือนออกมาทางนี้ และตรงนี้นะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ บันไดข้างนะคะ ตกแต่งมาอย่างสวยงามเลย เพื่อให้รับกับตัวรถนะคะ กาบข้างนะคะ สีโครเมียมนะ ตัดกับสีตัวรถเหมือนกัน ตกแต่งมาเพื่อให้ดูพิเศษและสวยหรูมากขึ้น ด้านหลังค่ะ ตามมาตรงนี้ บ่งบอกรุ่นชัดเจนนะคะ ซี อาร์ วี นะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาเพื่อรับกับด้านหลังนะคะ ให้ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ดูสวยงาม ตัวแบรนด์ Honda นะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยไฟดวงที่สาม ตัวสปอยเลอร์หลัง และอันนี้นะคะ เปิดปิดไฟฟ้า เตะเปิดเตะปิดได้ เดี๋ยวตุ้นทำให้ดู มือถือของมาเยอะๆเนาะ เราไม่สามารถกดปิดได้นะคะ เราก็ใช้ในการเตะเปิดนะคะ หรือว่าเตะปิด สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ คันนี้ น่ะ ไม่ต้องห่วงเลย ตัวนี้มีสครับเพจตรงนี้ด้วย เพิ่มความสวยงามและเน้นความเป็นสปอร์ต ดูด้วยปลายท่อโครเมียมนะคะ รับกับชุดแต่งของคันนี้ มาค่ะ ตามมา คันนี้นะคะบ่งบอกชัดเจนนะ All Wheel Drive นะ ขับสี่นะคะ ในขณะที่ถนนลื่นนะคะ เผื่อฝนตกถนนลื่นนะ รถเราก็จะเกาะถนนโดยอัตโนมัตินะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงความปลอดภัยว่าจะแหกโค้งนู่นนี่นั่นตกถนน อันนี้ช่วยได้ค่ะ เดี๋ยวจะแกะยางขอบประตูให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ รถเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมหรือเกิดอุบัติเหตุใดๆนะคะ รถเดิมๆ สภาพเดิมๆ ลูกค้าวางใจได้ค่ะ ซื้อรถกับเรานะ เป็นไง ห้องเครื่องเดิม น็อตเดิมๆนะคะ ฝาท้ายเดิมไม่มีการแกะนะคะ การตัดต่อหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสภาพเดิมๆ เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคะ คันนี้แนะนำเลยสำหรับสาวก Honda ที่ต้องการหารถครอบครัว สวยทันสมัยนะคะ ออกแบบมาอย่างสวย สีพิเศษที่ลูกค้าต้องการหาอยู่ ตัวรถนะคะ ตัวเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเราตรวจสอบชัดเจนนะคะ ใช้งานดีมาก ภายในนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุนะคะ ลายไม้และตัดด้วยสีดำ piano black นะคะ คันนี้ออกแบบมาอย่างสวยหรูและดูคลาสสิกมากๆเนาะคอนโซลนะคะ เรามาดูคอนโซลกัน คอนโซลเรียบๆแต่ดูสวยงามนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ แล้วก็ระบบแอร์ เป็นระบบ iDuo Zone นะคะ เราสามารถปรับแยกซ้ายขวาเกียร์นะคะ ใช้แบบว่าถนัดมือมากนะคะ ลองดูช่วงนี้ อุปกรณ์วางแก้วหรือว่าเท้าแขนนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่นะคะ เบาะที่ตูนั่งนะคะ จะเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะคะ เป็นเบาะหนังมาจาก Honda แท้ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสวยสปอร์ตทนนะคะอ่ะเรามาดูตรงนี้ พวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ ตัดด้วยสีดำ piano black นะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตและความงดงามนะคะ ดูแล้วไม่เบื่อนะคะ ด้านแผงข้างนะคะ ทุกอย่าง ตัวปุ่มเปิดปิดกดนู่นนี่นั่นนะคะ เหมาะสำหรับ การใช้งานของผู้ขับขี่นะคะ ด้านเดียวเราไม่ต้องทำอะไรมากเลย อ่า แล้วก็ด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะ พูดถึงว่าถ้าเรานั่งเนี่ยสามคนข้างข้างหลังได้นะคะ แล้วก็จะมีเบาะด้านหลังอีกนะคะ รถคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวที่ต้องการไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกัน คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆค่ะ มีระบบความปลอดภัยอ่ะเตือนมุมอับนะคะ เตือนระดับระดับความเร็วจับความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ได้นะ คือตรงนี้ความปลอดภัยเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวตูนจะพาไปดูเบาะหลังนะคะ รีวิวด้วยแล้วก็ชอบด้วยนะคะคันนี้แอร์หลัง อันดับแรกเลยขึ้นมาขอมองแอร์ก่อนเลยว่าแอร์ข้างหลังมีไหมอ่ะโอเค มีนะคะแอร์ด้านหลังมีนะคะ เหมาะกับการใช้งานนะ เบาะหนังทั้งหมดนะคะ สภาพแบบว่าดีมากเจ้าของเดิมใช้งานดีมากเนาะสีดำหมดเลยเพิ่มความสวยเข้าไปอีกนะคะคันนี้ ด้านหลังก็นั่งได้อีกประมาณสองคนนะ เด็กตัวเล็กๆหรือว่าถ้าไม่ใช้นะคะพับเก็บของได้นะคะเพิ่มความสะดวกสบายแอร์ด้านหลังตรงนี้ก็มีนะลูกค้าปรับได้เลยค่ะเน้นความสะดวกสบายให้ลูกค้าเลยไม่ต้องกลัวคนหลังร้อนนะ ไฟนะคะมี มีหมดความสะดวกสบายคันนี้สวยจริงๆค่ะแล้วก็ใช้งานได้ดีนะคะเหมาะสำหรับครอบครัว คันนี้แนะนำเลย ค่ะเป็นไงบ้างคะก็สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจ รถคันนี้นะคะสามารถอ่าทักมาได้ในเพจนะคะหรือสอบถามเข้ามาทางข้อมูลนะคะ TK Good Car ของเรานะคันนี้นะคะราคาโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จัดได้ทุกอาชีพนะคะ จัดฟรีดาวน์ได้แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าต้องการแบบไหนยังไงเข้ามาคุยกันได้ ยังไงนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ